สวัสดีนะคะเช้านี้กับสาวอีสานบ้านทุ่งกับน้องวาลินพากันไปตลาดเช้าพี่แอมไม่ได้มานำพากันไปสองคน ค่ะไปซื้อตลาดเช้าไปไปตลาดเช้าไปซื้อกับข้าวเช้าเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเขาสิได้หยังมากินเช้านี้ ระยะทางตลาดเนาะค่ะกลับบ้านสาวอีสานบ้านทุ่งกับบ้านน้องวาลินเนี่ย ก็ประมาณห้ากิโล ค่ะ เตรียมพร้อมพุ่นเด้เพิ่นน่ะขับรถต้องใส่ถุงมือ
มันเย็นมือนะ
แต่ว่าสาวอีสานบ้านทุ่งค่ะก็เตรียมพร้อมคือกันมีผ้าห่มไปพร้อม โอ้ลมหนาวอย่างขนาดเลยค่ะนั่งซาเล้งไปตลาดก็บ่ไกลปานใด
มันเย็น ใส่ผ้าใบพร้อมแล้วเย็น
อากาศเย็นค่ะฝนตกแหม มันเลยเฮ็ดให้แบบหนาวเย็นๆ
ไปซื้อกับข้าวจ้า
<laughs> เพิ่นมาใส่บาตรค่ะ
เมื่อคืนนี่บ่ได้ยินเครื่องเสียงบ้านหนองจิก เมื่อคืนมีอั่น ไอ้วงดนตรี
อืมเขา
ไฟแมปแมปตอนไปจุดไฟไฟยะเตอร์ อืม เป็นตะไคร้คอ
อืมอากาศเย็น
กัดเวียน
แต่มันบ่ได้หนาวเหน็บเนาะมันเป็นแบบว่าเย็นๆ
แม่น เย็น
แบบ
เย็นเย็น
เย็นสบายอะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกรินค่ะ
แต่พอหลายๆนี่แล้วล่ะ แต่ก็น้ำไหลหลังคาเพิ่นอยู่เด้ ข้างบ้านนะ
เปียกอยู่แม่นบ่
จ้ะอยู่ข้างบ้านน้ำไหลทางลิ้นเพิ่นอยู่เต็มทั่วทั่วอยู่ ให้เปิดน้ำไว้ว่าซั่น อ้าวลุกขึ้นไปว่านึกว่าเจ้าของเปิดน้ำใส่ห้องน้ำไว้
อืม
ลุกไปอ้าว
ฝนตก
เสียงฝน เฮ้ยรู้สึกว่าบ่แห้งคือคุ้มเฮาอะนะ
เส้นทางจากหมู่บ้านไปตลาดค่ะ ตลาดนี่คือตัวเมืองอำเภอชุมแพ
เป็นตลาดสดเนาะ
ตลาดสด เพราะว่ามื้อนี้ น้องวลินค่ะเฮ็ดแหนมคลุก
จ้ายายว่า ร้านพี่ก้อยพี่ก้อยก็ไปกินก่อน
กินแหนมคลุกอะ
จ้ายายเฮ็ดอยู่พี่ก้อยเราก็เลย ยายจักห้าสิบบาทเนี่ยแต่ตัวไม่มันแฮง
อืม
พอดี หมู่บ้านเหนือเพิ่นมาเห็นเพิ่นซื้อไปแล้วเพิ่นก็เลยขึ้นโทรโทรขึ้นมาเลย เลยจัดไปซื้อกับข้าว จัดไปแป๊บเดียววันเดียวหมด บ่ได้ทิ้งไปฝากเพิ่นเลย
อืม
ไม่บ่พอไอ้เพิ่นสั่งสองชุดก็ได้ผู้ละชุดนึง ถ้าเกิดสองชุดเจ้านี่ก็บ่ได้นะ แม่
เพราะเดี๋ยวคือ มันแหนมคลุกขายในหมู่บ้านอยู่แล ว เมื่อวานจะปีใหม่ก็เลยว่าเออลองเฮ็ดเติมมาอีกเทื่อแล้วเพราะว่าเพิ่นหยุดไปพักหนึ่ง ช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็หยุดบ่ได้ขายตลอด อาชีพเสริม ตะเว็นยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่ค่ะเพราะว่าอากาศมันเย็น หมอกลงแรง ถึงตลาดแล้วค่ะ ตรงไปนี่ เอาเลี้ยวขวา หรือเขาจะตรงไป
เลี้ยวขวาจ้ะ
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวากับแม่เลยค่ะ นี่คือตลาดสดบ่ไกลค่ะบ่ไกลจากบ้าน อากาศเย็นสบาย เจ็ดโมงเช้าแล้วนี่เนาะตะเว็นยังบ่ทันได้ออกอยู่
ออกไปฝากค่ะ
บังขี้ฟ้า นี่ค่ะ ก็เลี้ยวขวา เราก็ไปตลาดเช้า
เสร็จที่ไม่ใช่เพราะว่ามีชอบหมู
ซาเล้งคันนี้ค่ะ ไปทุ่งก็ได้มาตลาดก็ได้ มาตลาดก็คือเราซื้อของแล้วเราก็ใส่ใส่นี่ได้เลย
ที่แรกว่าจะมอไซค์มา
ถึงแล้วค่ะ
มันก็ลุงพลังค่ะนี่ไปดีกว่า
นี่ค่ะ ตลาดเช้า ตลาดเช้าชุมแพ มีที่นี่ที่เดียว คือที่นี่ชุมแพ ตลาดเช้าชุมแพนี่ก็สาวอีสานบ้านทุ่งก็เคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะที่เรามาจ่ายตลาดเช้าตั้งแต่เช้าๆ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้ว
เอาไปกันนะ
นี่ค่ะ
แอบกัน
น้องวลินแอบรถก่อน เดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่งข้างในกันค่ะ
ค่ะ
อ๋อ นี่ของที่ได้ค่ะ ก็จะเป็นพากันซื้อดอกไม้เดี๋ยวจะเอาไปไหว้พระ บัดนี้ตลาดเช้าเนี่ยบ่มีหนังหมู เดี๋ยวน้องวลินสิไปตลาดเทิงเพื่อไปซื้อหนังหมูไปใส่แหนมคลุกค่ะ
ร่างกายเขาก็หยุดงานนะ
ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้าเด้อค่ะ อันตะเว็นยังบ่ทันได้ออกอยู่ อากาศเย็น นี่พากันมาตลาดเทิงค่ะ น้องวลินสิไปซื้อหนังหมู เอารถจอดไว้ไส
จากข้างในเลยค่ะ
อ๋อ
ถ้าบ่เป็นเสาร์อาทิตย์เข้าได้
อ๋อตอนเช้าเข้าไปได้เลย
จ้าถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คือเต็มแน่นเข้าบ่ได้
อืม ไปได้ทุกที่ค่ะ น้องวลินพาตะลุยเลยค่ะ เข้ามาฮอดในตลาด
เอาวันนี้วันอะไร
มื้อนี้วันที่หนึ่ง
ไม่ไม่หมายถึงว่า จันทร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์
เสาร์ เสาร์
นี่เสาร์เหรอ
เสาร์บ่หือ
ขออนุญาตจอดรถแป๊บนึง
ตอนนี้เราอยู่กลางเมืองชุมแพเลยค่ะบขสชุมแพ
ค่ะบขส
เขาจะตรงไปพุ่นแม่นบ่
มันใส่บาทอ่ะ
ไปได้บ่
อาจจะเนาะบอกขามไปพูดเลยใส่นอกเลย
โอ้ ข้ามบ่ได้ดอก
ว่าเอาเขาเฮ็ดอย่างบุญยังนะ เอาเดี๋ยวนี้ละ
อืม เพิ่นเป็นบุญหยังบ่ค่ะ
จ้ะ
เขาคือสิไปบ่ได้ทางพุ่น
เอาเรียกมาได้ถึงแล้วกัน
นี่ก็เป็นบขสน้อย บขสน้อยชุมแพ
โอ้สิ่งว่าขนาดนี้ ถ้าไปรถชุมแพหาหม้องจอดยากจ้ะ
รถหลายแล้ว
จ้ะ
ตอนนี้ยังเช้าอยู่ซื่อๆจักหน่อยหนึ่งก็เต็มหมดแล้วนี่
ไหลช่วงบ่ายมาไหลไปซื้อของกินเมื่อวานนะ
เยอะแม่นบ่
แม่นน้องว่าโว้ยถนนเส้นหลักอะคือเขามา
เต็มเลย
หาหม้องจอดบ่มีเลยอยู่ในไอ้ที่ว่าเขารับฝากรถนะ
อืม อ๋อ เพิ่นทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่
เขาแสดงว่าเขาไปได้บ่คันสายกลางนี่เพิ่นบ่ใส่บาตรกันเลยเนาะ
แสดงว่าซ้าย ชิดซ้ายบ่
ใช่ก็ได้บ่พระเพิ่นก็ย่างสองสาย
เออ
มีทางเดียวคือเราสิออกสายนอกไปบ่ได้เลยล่ะ
ไปบ่ได้เลยค่ะ
เป็นแต่เช้าอะเขามาสายเป็นซิแล้วเนาะ
อืม
ยาวตลอดฮอดพุ่นเด้ตลาดใต้พุ่นเด้
แม่นบ่
จ้า
อ๋อค่ะ
มันมีทางเลี่ยงอยู่ตรงเซเว่นพุ่นล่ะออกออกซ้ายไปอะเขาตรงมาถ้าถ้าบ่ถึงนั่นเด้น่ะ
อืม ๆ
อ่าเพิ่นบิณฑบาตฮอดไอ้ส่วนมากก็สิฮอดไอ้ตลาดใต้หม้องเซเว่นนั่น
ตลาด ตลาดชุมแพมื้อนี้เพิ่นมีทำบุญตักบาตรขึ้น วันขึ้นปีใหม่
ปีใหม่ จ้ะ
เราก็ต้องวนออกทางนี้
วนออก
เราบ่ได้เตรียมของมาเนาะ มาทำบุญกับเพิ่น ก็เราบ่ได้เตรียมมาทำบุญกับเพิ่น แต่ว่าเราก็เตรียมเอาไปเฮ็ดอยู่บ้านเรา
บ้านเนาะ
เฮ็ดอยู่วัดบ้านเรา
เอาวนออกพี่เลยเนาะเพราะว่าสายนี้ถ้าเขาปิดอีกมันก็จะได้วนเข้าตลาดตลาดแล้วมันแออัดตลาดเช้า
ได้ เออ
มันรถแล่นยาก อยู่ในเมืองกับดีได้มีสวนสุขภาพ
อันนี้โศกน้ำใสที่เคยมาค่ะ เคยมาบางบางสงกรานต์มาเอาอาหารปลาให้ให้ปลา มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆสวนสุขภาพอำเภอชุมแพมื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งกับน้องวลินเลาะเที่ยวชมเมืองชุมแพ อันนี้แค่เป็นบรรยากาศโซนโซนข้างล่าง เพราะว่าเราบ่ได้ขึ้นไปข้างเทิง
ถ้ามีสำล้อนี่ก็ดีสำบายไปไสมาไสมีคนได้กันคนกันหยังได้ ได้ของไปหั้นไปนี่เขา
อืม
แค่ข้าวสารแล่นแป๊บเดียว
เอาสามล้อนี่นะไปอะ
อา
ไปข้างศาลน่ะ เพิ่น
ขนาดไอ้น้ำพุทับลาวก็เคยขึ้นไปแล้วเดะ
พู้นเพิ่นเอาฮอดสามล้อค่ะไป
เนินชันๆน่ะไปได้ไหม
เออ
ช่วงสมัยสภาพรถมันดีอะ
ถนนกลางเมืองชุมแพค่ะ พู้นเพิ่นเฮ็ดบุญสายตลอดสายเลย บัดทีนี้เราก็จะได้เดินทางกลับบ้านเราเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านค่ะ
เว้ย
กลับจากตลาดมาถึงบ้านแล้วค่ะวันนี้ก็สิได้ขนของลงรถตัวมีหยังแหน่
ของกันใหม่
อันมื้อนี้คล้ายๆว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่เขาพากันตักบาตรเฮ็ดบุญมันเลยบ่ค่อยมีของ
จ้าปิดถนนสายกลางเลยเด้
เราก็ได้เนื้อมาทอด เดี๋ยวสิเฮ็ดเนื้อ
เอาไปได้สั่นใส่นะ
เนื้อทอดกระเทียม
คือน้ำหายอยู่
มีเนื้อค่ะ เดี๋ยว
ไปที่ของฉัน
เราไปเฮ็ดแนวกินแซ่บๆเช้านี้กัน
เที่ยว